สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการตะลุยร้านดัง ดิฉันนางสาวจิราเพชรคง
ค่ะดิฉันนางสาวธนพรศรีมุขนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปรู้จักกับเจ้าของธุรกิจกันด้วยนะคะว่าเขามีวิธีการยังไงนะคะ ที่ทำให้คนติดใจเนื้อย่างของเราได้เยอะขนาดนี้ค่ะ เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์สถานีเนื้อย่างคุณเสียศักดิ์และหุ้นส่วนคุณรัญญาค่ะ
สวัสดีครับผมเสียดักครับเจ้าของธุรกิจสถานีเนื้อย่างครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันอรัญญาค่ะ เป็นหุ้นส่วนค่ะ
ค่ะคุณเสียศักดิ์คะคุณคิดยังไงคะที่จะเปิดธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะ
ธุรกิจนี้นะครับต้องเล่าก่อนว่าผมชอบ เป็นคนที่ชอบกินเนื้อย่างอยู่แล้วเป็นประจำครับ คือ ด้วยความชอบแล้วก็ร้านอาหารที่ เราไม่ เราไปกินที่อื่นแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่อร่อยเหมือนเราทำเองครับแล้วก็ รู้สึกว่าร้านเนื้อย่างโดยตรงมันจะมีน้อยครับผมเราก็เลยคิดว่าเราจะเปิดแฟรนไชส์ธุรกิจสถานีเนื้อย่างครับผมให้ ผู้ที่ร่วมสนใจมาร่วมลงทุนกันครับผม
ตอนนี้ธุรกิจแฟรนไชส์สถานีเนื้อย่างมีกี่สาขาคะ
ครับตอนนี้ครับธุรกิจแฟรนไชส์สถานีเนื้อย่างของเรามีประมาณ15สาขาครับผมสาขาใหญ่ๆที่ตอนนี้ก็คือที่เซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชและ
ค่ะถ้าหากสนใจในการลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะเราควรมีเงินลงทุนเท่าไหร่คะ
ก่อนอื่นเลยนะครับคนที่อยากร่วมลงทุนกับสถานีเนื้อย่างของเรานะครับ อยากให้มีใจรักในการทำธุรกิจ หรือว่าบริการนะครับผม การลงทุนในสถานีเนื้อย่างของเราราคาไม่แพงครับผม อยู่ที่ประมาณ 12,900 บาทครับผม การลงทุนนี้จะได้ชุด มีอุปกรณ์หลายๆอย่างครับผมสามารถเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจครับผมเราจะมีรายละเอียดข้อมูล ไว้หมดแล้วครับผมแล้วก็ มีมันจะเป็นป้ายหรือว่าป้ายร้าน ป้ายรายการอาหารแล้วก็ ราคาอาหารนะครับผมพวกจุดโต๊ะหรือว่า อุปกรณ์ภายในร้านเรามีให้หมดครับผม
เห็นว่าธุรกิจไปได้ดีตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีฐานลูกค้าที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับลูกค้าก็สนใจเรามากครับผม มีการลูกค้า มาใช้บริการซ้ำครับผมมาซื้อซ้ำแล้วก็ มีลูกค้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆครับผมโดยทางเราได้ทำการตลาดให้แฟรนไชส์เป็นที่เรียบร้อยครับผมโดยการโฆษณาผ่านโซเชียลอินเทอร์เน็ตช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า ช่องทาง YouTube ต่างๆนะครับผมและทางเรายังมีโปรโมชั่นในการ โฆษณาด้วยครับทำให้ลูกค้าสามารถมา มาที่ร้านเราด้วยโปรโมชั่นดึงดูดลูกค้าครับผม
ค่ะระยะคืนทุนนะคะของธุรกิจนะประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ค่ะระยะคืนทุนของธุรกิจแฟรนไชส์ของเรานะคะประมาณ1-2 เดือนค่ะได้เงินคืนทุนแน่นอนค่ะ
ค่ะคุณสมบัติของผู้ลงทุนนะคะควรมีลักษณะอย่างไรบ้างคะ
คืออย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับคือต้องมีใจรักในการ ทำธุรกิจและการบริการครับผม เนี่ยนั่นแหละครับอย่างที่สำคัญก็คือเงินลงทุนครับผม แล้วก็ มีความมุ่งมั่นมานะมีความตั้งใจที่จะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จครับผม เท่านี้ครับผมสำหรับ คุณสมบัติของผู้ร่วมลงทุนไม่มีอะไรมากมายครับผม
คุณเสียศักดิ์คะมีเมนูแนะนำอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็ที่กำลังเป็นที่นิยมของทางร้านนะครับคือเป็นเนื้อ มากิวหมักพริกไทยดำครับตอนนี้ก็ลูกค้ากำลังนิยมเป็นอย่างมากครับแล้วก็มีหมูหมัก หม่าล่านะครับผมตอนนี้ก็นิยมไม่แพ้กันครับผมส่วนเมนูอื่นก็ ดีเช่นกันครับผมสามารถรับประทานได้อย่างลูกค้าชอบทุกเมนูเลยครับ
ค่ะคุณสุรดาคะวันนี้ได้อะไรบ้างคะการสัมภาษณ์คุณ เจ้าของธุรกิจค่ะ
อ๋อวันนี้ได้ความรู้มากมายเลยค่ะว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจต้องทำยังไงค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็ขอขอบคุณคุณศรีศักดิ์แล้วก็คุณอรัญญามากๆนะคะที่มาให้ความรู้พวกเราค่ะ
ค่ะหากใครสนใจนะคะจะร่วมติดต่อธุรกิจแฟรนไชส์กับเราก็รายละเอียดอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ